โอเคครับน้องๆ ต่อมาเรามาขึ้นที่บทที่ 3 บทแรงและกฎการเคลื่อนที่นะครับ ก็ถ้าน้องๆเปิดดูในหนังสือเนี่ยหนังสือเล่มนี้ก่อน หนังสือเรียนรายวิชาเพิ่มเติมฟิสิกส์เล่ม1เนาะ นี่ถ้าน้องจะดูตามหนังสือเล่มนี้เลยนะ นี่เล่มที่เป็นรถแข่งกันนะ เปิดไปที่หน้า 61 ครับ นี่ อันนี้เลย บทที่ 3 แรงและกฎการเคลื่อนที่ เดี๋ยวพี่จะเริ่มพูดตั้งแต่หน้า 62 เลยนะ หัวข้อแรกเลย 3.1 เรื่องแรง โอเคนะ ก็น้องๆสามารถดูตามในหนังสือไปได้เลย โอเคนะครับ มา บทที่ 3 แรงและกฎการเคลื่อนที่ อะไรคือแรง แรงคือสิ่งที่ทำให้วัตถุเปลี่ยนสภาพการเคลื่อนที่ หน่วยของแรงในระบบ SI คือนิวตัน แรงเป็นปริมาณเวกเตอร์ ค่อยๆแกะไปทีละนิยาม ดูนี่ก่อน แรงทำให้วัตถุเปลี่ยนสภาพการเคลื่อนที่ แรง อะไรคือวัตถุเปลี่ยนสภาพการเคลื่อนที่ ให้น้องนึกภาพครับให้น้องนึกภาพตามนะ สมมติน้องมี รถ เอางี้กัน สมมติน้องไปเที่ยวที่ห้างสรรพสินค้า และทีนี้คือมีรถจอดขวางทาง ตรงที่จอดรถ มีรถจอดขวางทาง และทีนี้น้องต้องการลงไปเข็นรถเขา เลื่อนรถเขาเพื่อที่น้องจะออก เนี่ย อันนี้คือรถคันหนึ่งที่อยู่นิ่ง แล้วคันหนึ่งที่อยู่นิ่งเสร็จแล้ว น้องไปเข็นรถ เดิมอยู่นิ่งนะ เสร็จแล้วน้องไปเข็นรถ ดัน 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 เกิดอะไรขึ้น รถก็เคลื่อนที่ถูกไหม รถก็เคลื่อนที่ รถก็เคลื่อนที่ เคลื่อนที่ได้เห็นไหม จากเดิมรถอยู่ในสภาพหยุดนิ่ง พอน้องออกแรง เนี่ย พอน้องออกแรง เนี่ย ออกแรง ที่ใช้ในการเข็นรถ เกิดอะไรขึ้น รถเกิดการเคลื่อนที่เกิดขึ้น นี่แหละเขาเรียกการเปลี่ยนสภาพการเคลื่อนที่ จากเดิมที่หยุดนิ่ง ก็เคลื่อนที่ อย่างเงี้ย อะไรประมาณนี้เขาเรียกการเปลี่ยนสภาพการเคลื่อนที่ คือจากเดิมเป็นยังไง เปลี่ยนไปเป็นอีกแบบหนึ่ง เนี่ย อันนี้เขาเรียกการเปลี่ยนสภาพการเคลื่อนที่ เพราะฉะนั้นแรงเนี่ยก็คือสิ่งที่ทำให้วัตถุเปลี่ยนสภาพการเคลื่อนที่ไป สมมติว่าเดิมวัตถุอยู่นิ่งๆ ถ้าเราออกแรงกับวัตถุก้อนนั้น วัตถุก็จะถูกก็จะเคลื่อนที่ โอเคปะ ซึ่งถ้าเราเรียนลึกต่อไปเนี่ยวัตถุจะเคลื่อนที่ด้วยความเร่ง โอเคเนาะ แรงทำให้วัตถุเปลี่ยนสภาพการเคลื่อนที่ตรงนี้เข้าใจแล้ว ต่อมาหน่วยของแรงคือหน่วยนิวตัน นิวตันเนี่ยคือนักวิทยาศาสตร์ที่คิดเรื่องแรง เคยได้ยินเรื่องแอปเปิลหล่นใส่หัวนิวตันเปล่า น่ะ เรื่องนี้แหละ นิวตันคนนี้แหละ คือเขาเป็นคนคิด เขาเรียกว่าอะไร คิดค้น กฎ3ข้อของนิวตันน้องๆน่าจะเคยได้ยินเดี๋ยวเราจะได้เรียนรายละเอียดกันอันนี้คือชื่อนักวิทยาศาสตร์ เพื่อเป็นการให้เกียรติกับนิวตันเขาก็เลยเอาชื่อของเขามาตั้งเป็นชื่อหน่วยโอเคเนาะ ซึ่งหน่วยนิวตัน เป็นระบบหน่วย SI เลยนะครับ จำไว้เลยโอเคนะและแรงเป็นปริมาณเวกเตอร์ ตรงนี้บอกอะไรเราได้การที่แรงเป็นปริมาณเวกเตอร์แสดงว่าแรง จะต้องประกอบไปด้วยขนาด และ ทิศทาง เพราะแรงเป็นปริมาณ เวกเตอร์ โอเคไหม โอเคปะเพราะฉะนั้นเนี่ยการบอกว่า ออกแรง3นิวตันอย่างเงี้ยถือว่าไม่ครบถ้วนเราต้องพูดว่าออกแรง3นิวตันไปทางไหนด้วย โอเคเนาะ แรงต้องประกอบไปด้วยขนาดและทิศทางเพราะเป็นปริมาณเวกเตอร์แรงทำให้วัตถุเปลี่ยนสภาพการเคลื่อนที่และหน่วยของแรงเป็นหน่วยนิวตันโอเคนะอันนี้คือพื้นฐานของแรงทั่วๆไปคราวนี้เรามาดูกันต่อ รู้จักเรื่องแรงไปแล้วคราวนี้ มารู้จักแรงลัพธ์กันบ้าง อะไรคือแรงลัพธ์ แรงลัพธ์คืออะไรอะไรคือแรงลัพธ์ เนี่ยเขาบอกว่าเมื่อมีแรงสองแรงหรือมากกว่ามากระทำต่อวัตถุเดียวกัน ผลที่เกิดขึ้นจะเสมือนกับว่ามีแรงเพียงแรงเดียวกระทำต่อวัตถุนั้น ซึ่งแรงดังกล่าวเรียกว่าแรงลัพธ์ นี่ ถ้าเกิดอ่านอย่างนี้อาจจะไม่เห็นภาพเราลองมาดูตัวอย่าง รูปนี้เลยรูปนี้มีในหนังสือนะครับให้น้องๆเปิดไปดูที่หน้า64นี่หน้านี้เลยหน้า64รูปที่ 3.4 โอเคนะเดี๋ยวดูไปพร้อมกันเลยนะครับ เขาบอกว่าอะไรนะเมื่อกี้ เขาบอกว่าอะไร เมื่อมีแรงสองแรงหรือมากกว่ามากระทำกับวัตถุเดียวกันผลที่เกิดขึ้นจะเสมือนกับว่ามีแรงเพียงแรงเดียวกระทำต่อวัตถุนั้นซึ่งแรงดังกล่าวเรียกว่าแรงลัพธ์ เนี่ยถ้าเราลองมาดูจากรูป ในหน้า64เนี่ย ดูกอไก่ก่อนกอไก่อันนี้คือวัตถุชิ้นหนึ่งซึ่งถูกแรงสองแรงกระทำ ถูกไหมถูกแรงสองแรงกระทำ ก็คือมันคือการรวมแรงนั่นแหละถูกไหม ถ้ามีแรงมีแรง5นิวตันไปทางขวาแรง3นิวตันไปทางขวาเพราะฉะนั้นแรงลัพธ์ของมันก็คืออย่างนี้นั่นเองถูกไหม ดูข้อกอไก่เนี่ย วัตถุ วางอยู่กับพื้น มี5นิวตันดึงไปทางขวา3นิวตันดึงไปทางขวาอย่างที่เราเคยเรียนการรวมเวกเตอร์ในบทที่แล้วไปแล้ว ถ้าเวกเตอร์มีทิศเดียวกันสามารถเอาขนาดมาบวกกันได้เลยถูกไหม ก็แสดงว่าแรงลัพธ์ของมันก็คือ8นิวตันทางขวานั่นเอง เห็นไหมอันนี้แหละคือแรงลัพธ์ อันนี้คือแรงลัพธ์ เป็นแรงที่ใช้เป็นตัวแทนของแรง5นิวตันกับ3นิวตัน รวมกันเรียบร้อยได้8นิวตัน อ่ะมาดูอย่างข้อขอไข่ต่อ ข้อขอไข่ครับ ข้อขอไข่อ่ะมีวัตถุตั้งอยู่อย่างนี้ 5 นิวตันออกแรงไปทางซ้าย3นิวตันออกแรงไปทางขวาอย่างที่เราเคยเรียนในบทที่แล้วถ้าเวกเตอร์มีทิศทางตรงกันข้ามกันจะเอาเวกเตอร์มารวมกันได้ต้องเอาขนาดมาลบกันฝั่งนี้5ฝั่งนี้ดึงกลับไป3ก็แสดงว่าฝั่งนี้ชนะถูกไหม ก็5ลบ3ได้2ก็แสดงว่า แรงลัพธ์ของมันก็คือจะเป็น2ทางซ้าย เนี่ยอันนี้ก็คือ แรงลัพธ์ ใช้เป็นตัวแทนของแรง5นิวตันกับ3นิวตันชุดนี้เห็นไหม อ่ะคราวนี้ดูต่อคอควาย ข้อคอควาย ข้อคอควายถ้าเรามาวาดรูปฟึบ5 นิวตันทางขวากับ3นิวตันทางซ้ายถ้าแรงหรือเวกเตอร์มันมีทิศทางตรงข้ามกันเราจะรวมเวกเตอร์ก็คือต้องเอาขนาดมาลบกันถูกไหม แสดงว่าฝั่งไหนชนะฝั่งนี้ชนะถูกไหมก็คือ2นิวตันทางขวานั่นเอง5ลบ3ได้2 2นิวตันทางขวาเห็นไหมตัวนี้ก็เรียกว่าแรงลัพธ์ เห็นปะมันคือตัวแทน ของแรง2แรงหรือมากกว่าก็คือรวมแรงให้เสร็จสรรพ เป็นแรงแรงเดียวเสมือนว่ามีแรงเพียง เสมือนว่าคือเดิมจริงๆแล้วเนี่ยวัตถุ เนี่ยดูอย่างข้อกอไก่อะนะ จริงๆแล้วอ่ะมีแรง2แรงกระทำคือ5นิวตันกับ3นิวตัน แต่ผลของการเคลื่อนที่อ่ะมันจะเสมือนว่า มีแรง8นิวตันมากระทำกับมันเลยเนี่ยมองแบบเนี้ยอันนี้ก็เหมือนกันมีแรง5นิวตันทางซ้ายกับแรง3นิวตันทางขวามันก็มองเสมือนว่ามีเพียงแรง2นิวตันกระทำทางซ้ายแรงเดียว อันนี้ก็เช่นกัน5นิวตันทางขวา3นิวตันทางซ้ายก็เหมือนกับว่ามีแรง2นิวตันกระทำทางขวาเพียงแรงเดียว โอเคปะคือรวมให้แล้วเสร็จสรรพ เหมือนมอง2บวก1เป็น3อย่างเงี้ย โอเคปะ อ่ะข้อสุดท้ายงองู5นิวตันทางขวากับ5นิวตันทางขวา แรงขวาเท่ากับแรงซ้ายแสดงว่าแรงลัพธ์ขนาดของแรงลัพธ์ก็ต้อง เอามาลบกันถูกไหมเพราะว่าทิศของเวกเตอร์มันทิศตรงกันข้ามแสดงว่าแรงลัพธ์อันนี้ในข้ององูเป็น0เพราะมันก็จะเสมือนกับว่าไม่มีแรงมากระทำกับวัตถุก้อนนี้เลย เพราะแรงลัพธ์เป็น0อยู่นิ่งๆ โอเคปะ ข้อนี้แรงลัพธ์เป็น0 แค่นี้เองโอเคปะอันนี้คือความหมายของแรงลัพธ์ โอเคนะครับ ตรงนี้ไม่มีอะไรเนาะ โอเค ก็จบแล้วสำหรับ เรื่องของแรงเบื้องต้นเดี๋ยวต่อมาเราจะมาเรียนเรื่องของการหาแรงลัพธ์ของแรงสองแรงที่ทำมุมต่อกันเนาะโอเค
ยกกำลังติดลบแสดงว่าเป็นเศษส่วนถูกป่ะ ลบหายไปแหละเหลือแต่เศษส่วนแทน
ขอพักแป๊บนะคะ